และจากนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถประเมินเรื่องการใช้คาร์บอนฟุตพรินท์ของเราได้แล้วนะคะ ใช้แอปพลิเคชันนี้ค่ะ MyCF เครื่องมือประเมินคาร์บอนฟุตพรินท์ส่วนบุคคล พัฒนาโดยบางจากค่ะ แอปพลิเคชัน MyCF เครื่องมือประเมินคาร์บอนฟุตพรินท์ส่วนบุคคล ที่ทำให้ทุกคนช่วยโลกใบนี้ได้ แอปพลิเคชันนี้พัฒนาโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
เครื่องมือหนึ่งที่วันนี้เราเพิ่งเปิดตัวไปก็คือ MyCF นะคะหรือก็คือ Carbon Footprint ของฉัน เป็นการที่ไปลองดาวน์โหลดแอปมาแล้วก็คำนวณง่ายๆ ว่าวันนี้เราใช้พลังงานอะไรที่บ้านอยู่กันกี่คนใช้ไฟเท่าไหร่ดูจากบิลค่าไฟ ใช้น้ำเท่าไหร่ เราเดินทางยังไงนะคะเราบริโภคอะไรยังไง ก็จะได้ออกมาคร่าวๆว่า 1 ปีเราปล่อยคาร์บอนออกมากี่ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ดูแล้วลองมาตั้งเป้าช่วยกันลดดีกว่าว่าเราจะลด carbon footprint ของเราได้ยังไง
แอปพลิเคชัน MyCF เป็นเครื่องมือประเมินคาร์บอนฟุตพรินท์สำหรับบุคคล ภายใต้พฤติกรรม ลดละเริ่มเพื่อโลกที่ดีขึ้น MyCF จะคำนวณจากการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การเดินทางไปทำงานด้วยวิธีการใด การใช้ไฟฟ้าในบ้านเป็นอย่างไร การรับประทานอาหารในแต่ละวัน แล้วประเมินให้เราได้ทราบว่า เรามีส่วนในการปล่อยคาร์บอนฟุตพรินท์เฉลี่ยต่อปีเท่าใดหากมากกว่าปริมาณที่เหมาะสม MyCF จะแนะนำว่าควรลดละเริ่มในกิจกรรมใดในชีวิตประจำวัน เช่น ลดการใช้พลังงาน แยกขยะก่อนทิ้ง ปรับพฤติกรรมวงจรชีวิตประจำวันใหม่เป็นต้น แอปพลิเคชัน MyCF จะเป็นจุดเริ่มต้นให้หลายองค์กรทราบถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและกำหนดแผนในการปรับลด เมื่อต้องปรับตัวในยุคโลกเดือด การลงมือทำตั้งแต่วันนี้โดยทำทุกวันคือทางรอด ที่ผ่านมาทางบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัท BCPG จำกัดมหาชน และองค์กรก่อตั้งรวม 11 บริษัท ได้ร่วมกันก่อตั้ง Carbon Markets Club CMC คลับรักโลกลดก๊าซเรือนกระจก แห่งแรกของประเทศไทย เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับองค์กรต่างๆ โดยเฉพาะธุรกิจ SME ในการมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero ท่ามกลางสถานการณ์โลกเดือด รวมถึงการร่วมดูแลโลกด้วยการลดละเริ่ม ลดรอยเท้าคาร์บอน ละการสร้างภาระต่อสิ่งแวดล้อม
วันนี้เรามีสมาชิกมากกว่า 1,000 รายทั้งองค์กรแล้วก็บุคคล ดีใจที่ได้เห็นคนที่ตื่นตัว พวกเราลุกขึ้นมาช่วยกัน พยายามที่จะปรับตัวลดละเริ่มสำหรับ SME วันนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมด แต่อย่างน้อยวันนี้เราเป็นการให้ความรู้พยายามที่จะทำให้ง่ายขึ้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ มีขั้นตอนต่างๆ มีคู่มือ มีเครื่องมือสำหรับประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กร มีสำหรับส่วนบุคคล มีตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิต แล้วก็มี SME Climate Clinic ให้อย่างน้อยประเมินตัวเอง สิ่งที่เราทำมาโดยตลอดเนี่ยมันถูกแล้ว แต่ว่าในช่วง 2-3 ปีแรกอาจจะเร็วไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็คงทราบ 2-3 ปีที่แล้วถ้าเราพูดเรื่องนี้คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้ว่ามันเรื่องอะไร แต่วันนี้มันใกล้ตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่ง
ซึ่งตลอด 3 ปี Carbon Markets Club มีการซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่ Ver และ REX ใบรับรองการผลิตพลังงานหมุนเวียนรวมกันเทียบเท่า 1.5 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และมีสมาชิกประเภทองค์กรและบุคคลรวมมากกว่า 1,000 ราย